ดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันพฤหัสที่ 30 พฤศจิกายน 2566 เรื่องการถ่ายโอนผ่านการเจิมบทที่ 2 ข้อต้องจำ จนได้นำเอาภาชนะหรือผ้ากันเปื้อน จากร่างกายของท่านมายังคนป่วยทั้งหลาย และโรคต่างๆนั้นได้ออกไปจากพวกเขา และพวกวิญญาณชั่วร้ายก็ออกจากคนเหล่านั้น กิจการบทที่ 19 ข้อที่ 12 อ่านกิจการบทที่ 19 ข้อที่ 11 ถึง 12 อ่านพระคัมภีร์ใน1ปี 1 โครินธ์ 5 ถึง 9 เนื้อหา อีกวิธีหนึ่งที่สามารถถ่ายโอนการเจิมจากผู้ถูกเจิมไปยังผู้ที่ต้องการการเจิมได้คือการพาความร้อน ลองคิดว่าแบตเตอรี่รถยนต์ชาร์จได้อย่างไร แบตเตอรี่ที่หมดจะดูดซับพลังงานมากพอที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับรถของท่าน ในทำนองเดียวกัน ชายหรือหญิงผู้ถูกเจิมสามารถอธิษฐานได้โดยใช้ภาชนะหรือน้ำมัน แล้วส่งไปยังสถานที่ที่ต้องการการถูกเจิม และปาฏิหาริย์ก็จะเริ่มเกิดขึ้น ผ่านทางคนกลางนั้น นี่เป็นเพราะมันได้ถูกเติมพลังด้วยการเจิม ในการอ่านพระคัมภีร์ของเราในวันนี้ เราเห็นตัวอย่างที่ดีมากของการถ่ายโอนการเจิมโดยการพาความร้อนภาชนะหรือผ้ากันเปื้อนที่ใช้เจิมจากร่างกายของเปาโลนั้น ได้ใช้คนรักษาคนป่วยจำนวนมาก และขับไล่วิญญาณชั่ว ข้าพเจ้าจำครั้งแรกที่ข้าพเจ้าถ่ายโอนผ่านการเจิม ด้วยการพาความร้อน ข้าพเจ้าเพิ่งกลับมาจากการเดินทางไปต่างประเทศ และรู้สึกเหนื่อย ลูกสาวคนหนึ่งมาหาข้าพเจ้าและขอให้ข้าพเจ้ามาอธิษฐานให้กับคุณยายที่เพิ่งเข้ารับการผ่าตัด แต่เพราะอายุที่มากแล้วแผลไม่ยอมหายเสียทีข้าพเจ้าเหนื่อยเกินกว่าจะไปโรงพยาบาลกับเธอได้ ข้าพเจ้าจึงอธิษฐานบนภาชนะและมอบให้เธอวางไว้บนคุณยายของเธอ เธอตามที่ข้าพเจ้าบอก และวันรุ่งขึ้นไม่เพียงแต่คุณยายหายดีแล้ว แพทย์ก็ตรวจไม่พบแผลเป็นจากการผ่าตัดด้วยซ้ำ ภาชนะได้ถ่ายโอนพลังแห่งการรักษาอย่างไรก็ตาม ท่านต้องสังเกตว่านี่เป็นรูปแบบการถ่ายโอนของการเจิมที่สูงกว่าการนำ หากท่านเพิ่งได้รับการเจิมใหม่ ท่านอาจต้องใช้เวลาที่มีคุณภาพในการอธิษฐานบนสื่อที่เป็นตัวกลางเพื่อต้องการถ่ายโอนการเจิม เมื่อท่านได้เติบโตขึ้นในการเจิม ท่านก็จะมาถึงจุดที่ท่านสามารถอธิษฐานได้อย่างง่ายๆบนคนกลาง และมันก็จะกลายเป็นการเจิม ท่านสามารถไปถึงจุดที่เป็นตัวสื่อชาร์จได้เพียงแค่แตะมันในกิจการบทที่ 19 ข้อที่ 11 ถึง 12 พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวว่าอัครสาวกเปาโลอธิษฐานบนภาชนะและผ้ากันเปื้อน เขาสัมผัสพวกเขาในขณะที่ใช้พวกเขาเท่านั้นและพวกเขาก็พุ่งเข้ามาหา แต่นั่นคือตอนที่เขามาถึงจุดที่พระเจ้ากำลังอธิษฐาน และทำการอัศจรรย์พิเศษด้วยมือของเขา ประเด็นสำคัญ พระบิดาขอได้โปรดทรงเจิมข้าพระองค์ ให้ได้รับพลังอำนาจที่มากล้นจนทุกสิ่งที่สามารถสัมผัสก็ถูกเจิมไปด้วย ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ผู้เขียนสพ EA อเดบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียน